กลับมาดูกันที่ประเด็นหลักของเราในช่วงนี้เมื่อวานบริษัท กัลฟ์ Energy Development จำกัดมหาชน หรือว่า กัลฟ์ นะครับก็มีการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น คุณสารัตน์รัตนาวดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและผู้ถือหุ้นใหญ่ของ กัลฟ์ ก็ลงเป็นผู้ให้ข้อมูลเองด้วยนะครับ ก็น่าสนใจคุณสารัตน์เองก็พูดถึงการควบรวมกิจการกับทาง InTouch นะฮะโดยหลักๆเนี่ยก็จะส่งผลทำให้ตัวฐานะทางการเงินของบริษัทใหม่นั้นมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยอัตราหนี้สินต่อทุน หรือว่า debt to equity ratio นั้นก็จะลดลงนะฮะจาก หนึ่งจุดแปด เท่า มาเหลือเพียง ศูนย์จุดแปด เท่าอีกทั้งอันดับ credit rating ก็จะปรับตัวสูงขึ้นในอนาคต ซึ่งนั่นเองก็จะเป็นผลทำให้ต้นทุนทางการเงินของบริษัทลดลงได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ ขณะเดียวกันมีการพูดถึงโครงสร้างของบริษัทใหม่ใน สี่ กลุ่มธุรกิจ ก็จะมีกลุ่มที่ หนึ่ง ก็จะเป็นธุรกิจด้านพลังงาน สอง เป็นธุรกิจด้านโครงสร้างพื้นฐาน สาม ธุรกิจดิจิทัล และ สี่ ก็จะเป็นธุรกิจการลงทุนอื่นๆนะฮะ เช่นการลงทุนใน Advance ในไทยคม โดยจะแบ่งเป็นสัดส่วนกำไรจากธุรกิจพลังงานเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และจากธุรกิจอื่นที่เหลือนะครับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่งบลงทุนสำหรับบริษัทใหม่ก็ตั้งเป้านะฮะสำหรับระยะ ห้า ปี ไว้ที่ หนึ่งแสนล้านบาทนะ โดยหลักๆจะใช้สำหรับการขยายธุรกิจพลังงานสะอาด คิดเป็นสัดส่วน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะโครงการ RENEWABLE ในต่างประเทศนะฮะ
อืม
ขณะที่ถ้าเอางบลงทุนสำหรับปีนี้ปีเดียวเนี่ย
ครับ
ปีสองห้าหกแปด ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ล้านบาทครับ
อืมนะฮะขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของ Data Center เนี่ยยังเป็นเป้าหมายหลักนะครับของทางด้าน กัลฟ์ เองในการเดินหน้าลงทุนนะครับโดยเฉพาะในส่วนของธุรกิจ Data Center ปัจจุบันเนี่ยเฟสที่หนึ่งมีกำลังการผลิต ยี่สิบสี่ เมกะวัตต์นะครับซึ่งจะแล้วเสร็จในไตรมาสที่สองของปีนี้แหละครับและบริษัทเนี่ยมีแผนจะขยายในเฟสที่สองและสามต่อไปด้วยกำลังการผลิตนะครับที่มากกว่าเดิมพร้อมทั้งคาดการณ์นะครับว่า Data Center จะอยู่ที่ระดับ สองร้อย เมกะวัตต์ภายใน สองถึงสาม ปีข้างหน้านี้ เบื้องต้นเนี่ยในส่วนของเฟสที่หนึ่งเนี่ยจากข้อมูลที่คุณสารัตน์ให้กับนักลงทุนเมื่อวานนี้เนี่ยเอ่อเขาบอกว่าเต็มเกือบทั้งหมดละในเรื่องของตัวลูกค้านะครับที่จะมาใช้บริการนะครับในส่วนของ
อืม
Data Center เฟสที่หนึ่งส่วนการลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดเล็กนะครับหรือว่า เอส เอ็ม อาร์ พลังงานไฮโดรเจนและโครงการดักจับและเก็บคาร์บอน บริษัทเนี่ยไม่มียังไม่ได้สนใจจะลงทุนเพิ่มเติมเช่นเดียวกับธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานใหม่ๆอย่างเช่นโครงการท่าเรือและโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหรือว่ามอเตอร์เวย์แต่จะเน้นลงทุนในด้าน Data Center และดิจิทัลที่ให้ผลตอบแทนที่มากกว่าด้วย
อืมก็ดูคุณสารัตน์เองก็จะให้น้ำหนักกันนะฮะในการกำหนดทิศทาง การดำเนินกิจการของ กัลฟ์ ไปในเรื่องของธุรกิจด้านดิจิทัล
ครับ
นะแต่มันก็ต้องควบคู่ไปกับการขยายกำลังการผลิตในส่วนของพลังงานทดแทน
อ่าใช่
นะซึ่งพลังงานทดแทนในประเทศไทยเนี่ยเอ่อ opportunity มันไม่ค่อยมี
อืม
มีก็ไม่ค่อยสะดวก
ครับ
นะอย่างที่มีการเปิดประมูลมาสองรอบ
อ่า
นะฮะก็เป็นประเด็นปัญหาที่ถกเถียงกันมาอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่ก็มีบางโครงการนะที่เขาก็เดินหน้า
ครับ
ซี โอ ดี ไปแล้ว
ครับ
นะแต่มันก็ยังมีก้อนใหญ่ๆโดยเฉพาะในส่วนของพลังงานลมเนี่ยที่มันก็ยังติดคาติดค้างกันอยู่ไม่สามารถลงนามได้หรือลงนามได้แต่ก็ยังไม่ยอมลงนามกัน
อืม
นะคือฉะนั้นประเทศไทยเนี่ยมันก็เป็น land of opportunity เหมือนกันแต่มันเป็น
ครับ
opportunity ที่กว่าจะได้มาเนี่ยเลือดตาแทบกระเด็น
อ่า
มันต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอะไรต่อมีอะไรเนี่ยหลายต่อหลายอย่างฉะนั้นการไปขยายกำลังการผลิตในต่างประเทศเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะเป็นหนทางที่สะดวกคล่องตัวนะฮะมากกว่า
ใช่ครับ ขั้นตอนความยุ่งยากน้อยกว่า
และการสนับสนุนในเรื่องของพลังงานทดแทนเนี่ยต่างประเทศก็เอาจริงเอาจัง
ครับ
ถูกไหมฮะผมได้ยินการอภิปรายในวันแรกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการรับซื้อไฟนะ
อืม
จากพลังงานทดแทนเอ่อผมก็เข้าใจนะในมุมของฝ่ายค้านเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องหยิบจับเอาประเด็นที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์หรือสามารถ
อ่า
discredit
ครับ
รัฐบาลมาอภิปรายเอามาพูด
อืม
นะแต่บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องการเลือกความจริงแค่บางส่วนนะฮะหรือความจริงที่ยังไม่เกิดขึ้น
อืม ครับ
เช่นกรณีการเปรียบเทียบการรับซื้อไฟจากพลังงานทดแทนในบ้านเราที่ราคา สองบาทสิบเจ็ด สตางค์ต่อหน่วย
ครับ
จากโซลาร์ฟาร์มเนี่ยนะไปเทียบกับเวียดนามที่บอกว่าบาทกว่าเนี่ยนะฮะไอ้บาทกว่าของเวียดนามเนี่ยมันอยู่ในแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าฉบับที่แปดซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีใครได้ใช้เลยนะ
อืม อืม ยังไม่ได้เริ่มใช้
ฉบับที่แปดเนี่ยออกมาแล้วจริง
ครับ
นะแต่มันก็จะต้องมีการปรับแก้
อ
อีกหลายส่วน
ื
แล้วเขาก็ยังไม่ได้เอาตัวนั้นเนี่ยมาคลอดเป็น
ม
พี พี เอ
ครับ
นะฮะแล้วก็เปิดให้ใครเข้าไปทำเลยเพราะไฟเวียดนามตอนนี้ตัว feeder หรือว่าสายส่งเนี่ยมันไม่พอในการจะรองรับกำลังการผลิตได้ตาม พี ดี พี
อืม
นะฉะนั้นยังไม่มีใครได้ใช้เลยแล้วมันก็เป็นเรื่องของอนาคต
ครับ
ขณะเดียวกันก็มีการไปเทียบกับอินเดียนะบอก จี พี เอส ซี ของไทยเนี่ยแหละที่ไปลงทุนได้บาทกว่า
อ่า
โอ้โหอินเดียเนี่ยมันใหญ่โตมหาศาลขนาดไหน
ครับ
ไม่ใช่มันใหญ่โตมาคือมาขนาดไหน
ถูกต้อง
นะคือของพวกนี้มันเป็นเรื่องของมูลค่าที่ดินด้วยเอ่อเรื่องของ economy of scale
อ่า ใช่
นะฮะในการจะสั่งซื้อแผงนะการเอาเทคโนโลยีอะไรมาใช้เนี่ยคือยิ่งใหญ่ยิ่งถูก
ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
ครับ
งั้นคือจะเอาสับปะรดไปเทียบกับ Apple เนี่ยมันไม่ได้
อืม
ถ้าจะเปรียบเทียบมันก็ต้องเอา Apple เปรียบเทียบกับ Apple
อ่า
Apple แดงกับ Apple เขียวมาเปรียบเทียบกันยังยากเลย
ครับ
ถูกไหม
ถูก
ถ้าจะเปรียบเทียบว่าแอปเปิลสวนไหนอร่อยกว่ากันหวานกว่ากันกรอบกว่ากันมันก็ต้องเอาพันธุ์เดียวกัน
อ่า แบบเดียวกัน
มาเปรียบเทียบ
ครับ
ก็ว่ากันไปนะคือตรงนี้ทั้งหมดผมว่ามัน ก็เป็น ความอันตรายต่อการรับรู้ข้อมูลของประชาชน นะฮะ
อืม
งั้นผมก็อยากจะให้คือทุกฝ่ายแหละควรจะต้องพูดความจริงให้มันครบรอบด้าน
ครับ
รัฐบาลก็มีหน้าที่ต้องชี้แจงเอาให้มันตรงประเด็นนะฮะแล้วก็ชี้แจงอย่างโปร่งใส
อืม
ฝ่ายค้านเขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาอ่ะไม่ว่ากัน
ครับ
แต่เป็นไปได้ไหมอย่าแค่เลือกความจริงบางส่วนมาพูด
อ่า
หรือความจริงบางอย่างมันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำไปเช่นกรณีค่าไฟเวียดนาม
เวียดนาม ครับ
ถูกไหม
อืม
เอออ้าวแล้วอย่างของญี่ปุ่นไม่พูดบ้างล่ะ
อ่า
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
อ่ะญี่ปุ่นเนี่ย ตามแผนพัฒนาไฟฟ้า เอ่อ RENEWABLE ล่าสุดเนี่ยเขาก็ลงมาเหลือประมาณสัก ประมาณสักสิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดเยน
อืม
นะเอ่อขณะที่โครงการในปัจจุบันที่ยังพัฒนาอยู่นะ เออแล้วก็มีกำหนดจ่ายไฟในช่วงไม่เกินปีนี้นะถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเนี่ยเขายังได้ค่าไฟยี่สิบสี่เยนนะ
ครับ
ยี่สิบสี่เยนเนี่ยมันตกเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่อ่ะ ประมาณห้าบาทห้าบาทกว่า
โอ้ก็ยังสูงกว่าบ้านเรา
ห้าบาทสี่สิบตังค์ด้วย
อืม
ใช่ไหมอย่างโครงการล่าสุดของ Big Green Power ที่ประกาศ ซี โอ ดี ไปแจ้งข่าวเมื่อวานใช่ไหม
ครับ ใช่
กำลังผลิตติดตั้งสิบสี่เมกะวัตต์ขายไฟการไฟฟ้าญี่ปุ่นสิบเมกะวัตต์
อืม
ได้ค่าไฟยี่สิบสี่เยนนะ
อ่าใช่
โซล่านะ
ครับ
ห้าบาทสี่สิบอ้าวไม่เอาตรงนี้มาพูดบ้างล่ะ คือแต่แต่ละประเทศเขาก็จะมีบริบทของเขาไง
ที่แตกต่างกัน
ถูกไหมล่ะนะ
อืม
อ้าวว่ากันไปแหมไปนอกประเด็นซะยาว เอ่อกลับมาในส่วนของกัลฟ์เนี่ยนะฮะ <coughs> ขออภัยครับ คุณสารัตน์ก็มีการเปิดเผยถึงแนวโน้มผลประกอบการในปีนี้
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงฮะ
ก็คาดการณ์นะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตั้งเป้ารายได้เติบโต ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อน เนื่องจากมีกำลังการผลิตไฟฟ้าใหม่เนี่ยที่เพิ่มขึ้น หนึ่งพันห้าร้อย เมกะวัตต์ โดยจะมาจากโครงการหินกองนะครับหน่วยผลิตที่สอง กำลังการผลิต เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์ ที่จ่ายไฟเชิงพาณิชย์ไปแล้วตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมา รวมถึงโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดิน ห้า โครงการ และโครงการพลังงานแสงอาทิตย์แบบติดตั้งบนพื้นดิน ร่วมกับระบบกักเก็บพลังงานอีก สอง โครงการ กำลังการผลิตรวม ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมกะวัตต์ ก็มีแผนจะ ซี โอ ดี นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมปีนี้แหละครับ ก็ส่งผลให้กำลังการผลิตไฟฟ้าในปีนี้จะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย เมกะวัตต์ มาเป็น หนึ่งหมื่นหก พันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เมกะวัตต์ด้วย
มีการสอบถามถึงกรณีการเข้าลงทุนในหุ้นของธนาคารกสิกรไทย
ครับ
หรือว่า K-Bank เอ่อแน่นอนคำถามหลักๆเนี่ยนะคือเขาก็ไม่ต้องถามอะไรกันให้มันมากความแล้วแหละว่าไปลงทุนทำไมมีเป้าหมายอะไรถามตรงๆ
อ่า
ที่ลงทุนใน K-Bank เนี่ยเป็นการลงทุนหุ้นโดยทั่วไปหรือจะไปเทคโอเวอร์กิจการเขา
หรือจะขยายธุรกิจทำด้านธนาคารเพิ่มเติมหรือเปล่า
อ่ะคอมเมนต์ในเรื่องของการลงทุน K-Bank เป็นอย่างไร
ก็สำหรับในส่วนของทางด้านการเข้าไปลงทุนในธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนนะครับหรือว่า K-Bank เนี่ยคุณสารัตน์เองก็ได้มีการอธิบายความนะครับในเรื่องของการเข้าไปบอกว่านอกจากบริษัทจะเน้นการลงทุนพลังงานแล้วเนี่ยบริษัทยังมีพอร์ตการลงทุนในส่วนของธนาคารที่ว่าเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนแบบทั่วไปที่หวังจะได้ผลตอบแทนการลงทุนก็มองว่าหากราคาหุ้นเพิ่มขึ้นมามากๆก็คงจะต้องมีขายออกอย่างแน่นอนเพราะมันเป็นเพราะเป็นการลงทุนคือการเข้าไปซื้อหุ้น
ขายทำกำไร ซื้อให้มันมีผลตอบแทนจากส่วนต่างราคาหุ้น
ถูกต้อง
ขณะเดียวกันก็ได้รับผลตอบแทนจากเงินปันผลด้วย
ใช่ครับและท่านก็ยังมองนะฮะว่าถ้าเกิดราคาหุ้น K-Bank เนี่ยตกมาที่ เก้าสิบ บาทเนี่ยก็อาจจะมีการซื้อหุ้นเข้ามาเพิ่มเติมดังนั้นเนี่ยก็มองว่าโอกาสการลงทุนในหุ้น
อืม
K-Bank เนี่ยจึงเป็นไปได้ทั้งซื้อและการขายทั้งนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยกัลฟ์เองก็เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับใน K-Bank อันดับที่ห้าด้วยจำนวนเจ็ดสิบเจ็ด ล้านหุ้นนะครับคิดเป็นสัดส่วน สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืม คือตามรายงานข่าวเนี่ยเขาระบุว่าถ้าหุ้น K-Bank ร่วงมาอยู่ที่ เก้าสิบ บาท แต่ผมว่าตัวเลขตรงนี้ไม่แน่ใจว่าคาดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าราคาปัจจุบัน
มันร้อยกว่า
ของ K-Bank เนี่ยเกือบเกือบสองร้อย คือ หนึ่งร้อยหกสิบ
ครับ
กว่าบาทนี่นะฮะ เอ่อ ตัวเลขอาจจะคาดเคลื่อน แต่ก็ความหมายเนี่ยก็คือถ้าราคามันปรับลดลง
อ่า
นะฮะ แล้วก็มองแล้วมันต่ำกว่ามูลค่าทางพื้นฐานที่ควรจะเป็น
ครับ
กัลฟ์ก็อาจจะมีการพิจารณาเข้าไปลงทุนเพิ่มเติม
อืม
นะเพื่อให้มันได้ผลตอบแทนทั้งในแง่ของส่วนต่างราคา
ครับ
แล้วก็ในแง่ของเงินปันผล
อืม
แต่ในทางกลับกันถ้าราคาหุ้นมันขึ้น
ขึ้น
นะฮะไอ้ที่ถืออยู่เนี่ยก็อาจจะมีการขายทำกำไรออกไปได้ แต่ตรงนี้ทั้งหมดก็เพื่อเป็นการตอกย้ำว่าการเข้าไปลงทุนในหุ้นของ
ถูกต้อง
K-Bank นั้นนะฮะ เอ่อเป็นการลงทุนหุ้นโดยทั่วไป
อืมอืม
นะไม่ได้มีเจตนาที่จะเข้าไปมีส่วนในการบริหารหรือไปกำหนดนโยบาย
ครับ อืม
ใดๆของแบงค์นะอ่ะก็เป็นไปตาม ความคาดหมายนะฮะเพราะว่า กัลฟ์เองเนี่ยอย่างที่บอกนี่เอาแค่ที่คุณสารัตน์บอกมาแผน ห้า ปีลงทุนแสนล้านเนี่ยคือลงทุนมันก็ต้องมีเงินทุนใช่ไหม
ใช่
เงินทุนเนี่ยมันก็จะมาจากหลายๆส่วนมาทั้งกระแสเงินสดจากการดำเนินงานในปัจจุบันมาจากทั้งการออกหุ้นกู้นะฮะมีการขอรับการสนับสนุนจากสถาบันการเงินบางส่วนซึ่งหากว่า กัลฟ์เองเนี่ยเข้าไปครอบงำกิจการของ K-Bank นะฮะมันก็เหมือนกันกับการตัดท่อน้ำเลี้ยง
อืม
ส่วนหนึ่งของตัวเองออกไป
ครับ
ถูกไหมฮะ เพราะเขาก็จะไม่สามารถกู้ยืม K-Bank ได้อีกต่อไปนะ
ใช่
อ่ามันก็จะไปโหลดที่แบงก์อื่นๆ แล้วมันก็อาจจะส่งผลทำให้เกิดการเต็ม limit นะฮะในส่วนของการกู้ยืมกับสถาบันการเงินได้ ฉะนั้นก็ดูแล้วน่าจะเป็นการลงทุนโดยทั่วไปนั่นแหละ
ครับผม
แม่แต่ลงทุนโดยทั่วไปทีหนึ่งเป็นหมื่นล้านเลยนะ
<laughs> ก็ผลตอบแทนที่ได้ก็น่าจะคุ้มค่าด้วย
น่าจะคุ้มค่าเพราะซื้อไปนี่ได้ทั้งปันผลพิเศษทั้งปันผลปกติ
ครับ
ใช่ไหมฮะ ราคาหุ้นก็ขึ้นนะ K-Bank นี่ ขึ้นมาจาก หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้นๆนะฮะ มาตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าละ
อือหือ
อืม
อ่ะล่าสุดนะครับมีความเห็นจาก Morgan Stanley นะครับก็ระบุว่า กัลฟ์เนี่ยกำลังก้าวเข้าสู่การเป็นผู้เล่นรายใหญ่ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้วยอัตราการเติบโตแบบทบต้นต่อปี หรือว่าคาใช่ไหมครับ อยู่ที่
ซี เอ จี อาร์
อาร์ ซี จี อาร์ อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ครอบคลุมธุรกิจพลังงาน ปัญญาประดิษฐ์ดาวเทียมและห่วงโซ่อุปทานด้านก๊าซด้วย โดยก็ฝ่ายวิเคราะห์เนี่ยให้คำแนะนำเป็น overweight นะครับที่ราคาเป้าหมายเนี่ย หกสิบเก้า บาท
อืม
อืม
ราคาปิดล่าสุดของกัลฟ์ก่อนพักซื้อขายนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์
ครับ
แต่เดี๋ยวพอกลับมาซื้อขายอีกครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นกัลฟ์บวก InTouch ละ
ใช่ เป็นราคาใหม่
แต่ตัวย่อหลักทรัพย์ก็ยังคงเป็นกัลฟ์เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเขาใช้กัลฟ์ I ไปก่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวพอ สาม เมษายน Resume Trade กลับมา ก็จะเป็นกัลฟ์
อืม
เฉยๆ แต่เป็นกัลฟ์ที่มี InTouch บวกรวมอยู่ด้วยแล้ว
ใช่ครับ
นะฮะ อ้าว ก็ดู Morgan Stanley เองก็ให้มุมมองเชิงบวกนะฮะ
อืม
ต่อ แผนการดำเนินงานของ Gulf ในช่วงต่อจากนี้ แล้วก็ระบุด้วยนะฮะว่า Gulf เนี่ยเป็นบริษัทที่ติดอันดับหนึ่งในสี่ ของบริษัทระดับโลกนะฮะ ซึ่งก็มีเพียงไม่กี่บริษัทที่พร้อมสำหรับการกระจายตัวของตลาดพลังงานและไฟฟ้า โดย Gulf ก็เป็นหนึ่งในไม่กี่บริษัทที่มีโรงไฟฟ้าก๊าซนะฮะสูงถึง แปด กิกะวัตต์
อืม
ที่ใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ย ห้าจุดห้า ล้านตันต่อปีนะ
ครับ
และก็ยังมีความสามารถในการผลิตพลังงานหมุนเวียนได้อีกถึง ห้า กิกะวัตต์ด้วยกันคือ ห้าพัน เมก
อืม
นะฮะ ก็ดูมีธุรกิจที่หลากหลายตลอดจนกระแสเงินสดนะฮะที่ก็ถือว่าคล่องตัว แล้วก็มีเงินสดในมือเนี่ยถือว่าล้นหลามนะฮะ ก็พร้อมในการที่จะขยายธุรกิจในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็น core business เดิมก็คือธุรกิจด้านพลังงานนะฮะหรือจะไปสู่ธุรกิจด้านดิจิทัลก็ตามนะอันนี้คือการประเมินของ Morgan Stanley ออกมาล่าสุด <coughs> เดี๋ยวเขาจะมาซื้อขายอีกครั้งหนึ่ง สาม เมษายนนี้นะ
ใช่ครับ ก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับ นักลงทุนผู้ถือหุ้นเอง อย่างที่คุณบูรพาเคยบอกไปว่าเมื่อรวมตัวกันเนี่ย
อืม
การรับรู้ปันผลต่างๆของกัลฟ์เนี่ยจะเห็นจะเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้น
ครับ
ใครที่เคยอยู่อินทัชมาจะได้รับรู้เรื่องของรายได้จากธุรกิจเรื่องของพลังงาน ใครที่อยู่กัลฟ์เองก็จะได้ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคที่รับแบบเต็มๆ
อืม
เข้าไปถือหุ้นอย่าง Advance เองก็จะเข้าไปถือตรงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็จะได้รับแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยในส่วนนั้นด้วย